แต่วันนี้ยามเช้าครับพี่น้องโอ้มายามเบ็ดครับมัน ยามว่าป้าก็บ่ได้พอตู้กันนี่เบ็ดก็ หลายเติบแล้วครับพี่น้อง สิบกว่าหลังนี่นะครับ พอแต่เห็ดครับ ได้เห็ดเผิงอยู่ข้าครับ โอ้ ยางมาพอหลังนี่ถือครับ จักแม่นป้าหยังพี่น้องผมว่าปลาดุกแท้ๆครับ นี่ครับ ปลาดุกพี่น้อง จะเอาขึ้นได้บ่นี่ นี่ครับ โอ้ ปลาดุกครับนี่ ตัวเล็กแหกหมันครับพี่น้อง มันหาหมองใส่ยากพี่น้องโอ้ยางน้ำฟังกุดมานี่ครับนี่ มีแต่สนมครับพี่น้องทางกลางครับนี่มันก็มีทางขอบแน่นิดๆน้อยๆครับนี่พอได้ ปวนเบ็ดได้ครับ ครับยางมานี่หลังนี่ก็ถือเด้อครับพี่น้องปลาต้องครับนี่ เออ มันกินเหยื่อลิ้นหมาคือกันครับนี่ ผมก็หาได้บ่หลายหรอกครับพี่น้องเหยื่อนะ เออ จะได้หลังคือจึงดึงเข้าปากเข้าดง ปลาหยังพี่น้องโอ้ ปลาคอครับนี่ ตัวที่สามครับนี่โอ้เบ็ดก็เหลืออยู่หลังสุดท้ายครับ อีกหลังเดียวครับพี่น้อง ใส่มาออกจางใกล้ครับพี่น้องแล้วปลาสองสามตัวครับนี่โอ้ เหยื่อลิ้นหมานี่ก็เป็นตะกินดีอยู่ครับแต่พี่น้องมันบ่กินให้ครับนี่ นัดฝนตกใหม่เด้อครับนี่มันบ่แม่นยามมันคือหยังพี่น้อง เหยื่อลิ้นหมานี่มันมักหนาหนาวครับพี่น้อง ครับเดี๋ยวผมจะปวดก่อนครับเพราะว่ามื้อนี้ผมบ่ได้เอาขากล้องมาครับยามเบ็ดเช้านี่ก็ ปลาดุกตัวหนึ่งปลาคอตัวหนึ่งปลาตองตัวหนึ่งครับนี่ก็เอียนตัวหนึ่งครับพี่น้อง สี่ตัวครับพี่น้องนี่ แต่ว่า ดอกบ่อ้วนครับโลนี่ดอกจ้อยๆครับนี่ สำนี้ก็คือที่พอลาบอยู่ดอกครับพี่น้อง บ่นั่นก็ ลวกเจียวตำสุ่มครับพี่น้องเสียบหลายครับดอกงามๆครับนี่โอ้ยหลุดซ้ำ อืม นี่ครับโอ้ ดอกบักใหญ่ครับนี่ นี่ครับเห็ด เห็ดบางนึงหันครับ ครับเราก็ให้กลับบ้านแล้วครับพี่น้อง ได้ปลากับเห็ดซ้ำนี่ครับดีเลยครับดีกว่าบ่ได้ครับพี่น้อง ถือว่าหมานอยู่ดอกครับเหยื่อลิ้นหมาครับพี่น้องโชว์มือเรียกครับนี่ นี่เป็นเห็ดครับพี่น้อง ครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ